สวัสดีครับท่านผู้ชมผมกับทีมงาน Malai Jong ครับผม วันนี้เราจะมาแข่งกันกินมาม่าครับโดยมีอุปกรณ์ครับผม ใครจะได้อะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าครับเดี๋ยวเราจะได้มาจับฉลากครับว่าเราจะได้อะไรมั่ง เดี๋ยวคอยไปดูครับผมขั้นต่อไป
อ่าจับฉลากครับจับฉลากครับ
มาครับเดี๋ยวจับฉลากกันครับผม
อ่าเอาโจ้มาคนแรกครับโจ้ครับ
เอาคนแรกครับผมเริ่มสีฮ้อนหลังแล้วครับแดดส่องครับ
เฮ้ยเขาคุณซ่อมเลย
เดี๋ยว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 เพิ่งจับนะอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะไปนั่งก่อนมามาคนที่สองมา
โอเคครับผม จับเอง
อ่ามามา
อืมลุกแม่ ไอ้กูรู้ด้วยอันนี้ยังไง อันบักเกยใช่ไหมนะ
แม่เคฟซี่เลยเป็นทางกูแน่นอน
โอ้ สุดท้ายซะด้วยครับท่านผู้ชมโอ้ผมจะได้อะไรเนี่ย
อุปกรณ์ของเรานะครับมีอะไรบ้างครับโจ้ครับ
มีกระบวยครับผมมีส้อมมีช้อนแล้วก็มีตะเกียบครับผม
อ่าครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิดครับ
ใครจะได้อะไรไปดูกันครับผม
เอาเปิดเลยครับผมเปิดเลย
หมอไอ้แม่งบอกมาไทยใกล้ๆกูนี่เจ้าซ่อมครับ
ไป
ครับผมกับซ่อมมาครับน้อง
โจ้ได้เลยครับ
ช้อนครับช้อนครับ
ๆอ๋อของผมได้กระบวยครับผม
กระบวยนะครับ
เขาได้กระเทียม
อ่า ผมก็ซ่อมมาครับน้อง
ซ่อมครับ
กระเทียม
ๆกูก็ได้กระบวย
กระเทียมอะไรตะเกียบ
เหมือนกัน
กูมุนไปแล้ว
ช้อนครับช้อนครับ ช้อนครับผม
กระโพได้ช้อนนะครับ
โอ้โหดูครับผมได้กระด้วยครับผมโอ้โห
กติกาของเรามีอะไรบ้างครับ กินไวครับใครกินไวสุดชนะนะครับ
ครับผม ถ้าพูดใครแพ้จะมีบทลงโทษครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันท้ายคลิป
โอเคครับ
มาแข่งกันครับว่าใครจะกินหมดก่อน
เอานับ
ถ้า ใครกินหมดคนสุดท้ายจะมีบทลงโทษครับผม
โอเคครับเอ้าอย่าพาเดี๋ยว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 เอา
เอาเริ่มครับผม
ดูฟังสัญญาณครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวยกมือก่อนเอาเอามือวางก่อนมือวางก่อน
เอาเอามือออกครับเอามือออกครับเอามือออกเอามือออกกัน
เราค่อยวางเลยนะ
เอาเอามือออกครับ
เอา หนึ่ง สองสามเร็วครับเอาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห
อ่า
โอ้โห
หมึกสัตว์
โอ้น้องกล้องตามหลังอยู่ครับ ดูน้องโจ้ครับตัวนี้โจ้ครับ วู้วู้ได้กับบวย ดู วู้ดูครับ
ก็บ่อยฮะกูมูแล้วมั้ง
เอาครับ น้ำทุกหยดนะครับต้องหมดนะครับน้ำทุกหยดนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ด่าอะไรเลยกูเอ้ย
ฮ้อนครับ
โอ้ตอนนี้น้องเต้นำครับเต้นำที่หนึ่งครับ เดี๋ยวแล้วนะครับโนเต้นำที่หนึ่งครับเต้หมดแล้วครับเต้หมดแล้ว น้องโจครับน้องโจที่สองนะครับ โจที่สองครับ เอาโจลุกครับโจลุกครับ โจกินน้ำครับโจครับ เอายกมือครับยกมือครับโอ้ชนะแล้วยกมือครับอ้าวอ้าวอ้าวเต้หมดแล้วนะครับเต้หมดแล้ว
กูว่ากระบวนในย่างสุดเหรอ
เอาไว้
ตะเกียบไว้เนี่ยตะเกียบอ่ะ
ใครใครจะโดนลงโทษนะครับ
อืมกดงากับเส้นยาว
<laughs> ดูครับเป็นไงครับ อาการเป็นไงบ้างครับ
อือหืออร่อยเลยครับ
ยกยกถ้วยเลยโจ้
เส้นมากๆครับ
ฮูบเลย
น้องโจที่สองครับน้องโจที่สองครับ
ไอ้แม่มีน้ำวะเนี่ยสะอึกวะเนี่ย
ยกถ้วยฮูบรถ
มีน้ำวะ
เอาครับที่สองครับ
มันสะอึกวะเนี่ย
เอาละครับเอา น้องกล้องครับน้องกล้องยอแล้วครับโอ้โหยกเลยครับยกสดเลยครับ
มันติดอยู่ตรงหน้าอกเนี่ย
มาดิครับ
น้อง
มาครับ
ๆโอ้โอ้โอ้
อ้าว หมดแล้วโอ้โห กล้องคนสุดท้ายนะครับโอ้โห
แต่แดน กูมาทำอะไรเนี่ย
บทลงโทษนะครับโกน
อะไรแค่นั้น
หมดทุกหยดเหรอครับ
บ่เหลือแล้วเนี่ยพนักตัวนั้นนำไปเห็นเฟ้นอ่ะ
โกนขนหน้าแข้งนะครับมีขนหน้าแข้งให้โกนไหมนะครับ
เฮ้ยไอ้พวกมากินนี่
บ่ยัง บอกบอกคิ้วกับมวย
บทคนแรกมันก็ทรมานจังซี่นะ
เอาเอาเอาให้ใช้ช้อนได้เอาเอาช้อนมาให้มันดิ
โอ้ คนแทนหาน้ำกินอยู่
เขาหยอกันแม่ง
ให้กำลังใจน้องกล้องหนะครับโอ้โห
โอ้ยสลัดน้ำไปแล้วนะ เดี๋ยวไม่ติดคอ
ยังกูเผ็ดยิ่งไหม
ยิ้มแล้วว่ะ
อาการเป็นไงบ้างครับ
เพราะหรือดำเนี่ย
มาม่ามาม่าห่อเดียวเองนะครับ
มาม่าจะเอาห่างจากมุกเราเมื่อกี้นะ
โอ้ยออกไปแล้วหน่อยนึงนะ สมัครกันหัวเราะปากกาโจ้กินอะข้าว
เอาใครแพ้ล้างถ้วยด้วยครับ
ตักไอ้หนึ่งเป็นซอบปันหัวไอ้หนึ่งเอา มึงบักเตรียมการดีก็มู บักเตรียมการดีก็มูตายได้เลย ตัวแรกก็
ไอ้เกีย
แต่ที่ไม่เก็บหน่อยกินนะ
เมย์ร้อนไหนแล้วทีเดียว
เผ็ดกว่าพวกเนี้ยแม่งกูใช้พริกอะไร
เอาหมดแล้วนะครับโอ้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกันเลยนะครับทุกคน
ยังเหลือถ้วยนี้
นี่ครับบทลงโทษครับ ของคนแพ้นะครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกจุกท้องมากเลยครับ
เนี่ยค่าหัว
กดแพ้ก็ต้องล้างถ้วยนะครับ
โอ้ไปเอ็มทำเมานอกเลย
โอ้ยังยังน้อยคือบ่โกนนวลอย่างน้อยเด้
กดเครื่องนึงวะกดข้างนึงให้หมดเลย
เฮ้ยกูนวดเครื่องนึงเว้ย
เอาข้างนึงอ่ะเอาแทบนึงอ่ะข้างหน้า
เอาแข่งเป็นแข่งไม่เอา
เอ้ย เตรียมการอย่างดีอะ
ครับ
ล้างล้างถ้วยกับโกนนวดนี่ก็พอแล้ว
ครับ
เอาเอาโกนนวลมาเนาะ
ครับ ความรู้สึกเราเป็นยังไงตอนนี้
เหมือนล้างถ้วยให้แม่อยู่บ้านอ่ะ
เตรียมการอย่างดีมันจะกินขนาดก่อน
บอกแล้วจะเตรียมการไหม
สอบคำไป
กูบอกแล้วขันกูเรียกขบวยสู้ กูปนหมดแล้วไง
กระบวยกินยาสุด
บักหาจ้อยอยู่กับบวยเฮดไม่ฟันไอเฮดเลยอ่ะพ่อกัน
โอ้คนบอกโจ้มันปน
หักมาป้องฟันตะเกียบไอเอกตอนไอออฟเสกูเตรียมการแล้วไง
โอ้ย
มันเหยียดทุบโบขอ
หืม
เหยียดทุบ
ให้มันนั่นสิ
เอ้าเมียให้ก็ไม่ ไว้เหี้ยเอาโซ่มาคล้องคอไว้บ้านแล้วเนี่ย
ของเขาไป
ครั้งหน้าแก้แค้นไหมครับ
ต้องเอาคืนครับ
เอาคืนไหมครับ
เอาคืน
เอาคืนยังไงครับ กินอะไรดีครับ กินโค้กไหมครับ
โค้กแข่งกันคนละขวดใหญ่เลยครับ
โอเคครับ
มาเลยเป็นประจำเดือนเด้อโอ้ย
ไอ้ไอ้เคที่เคลียร์น่ะ ไอ้ฮักสนุกเหมือนเดิมดีกว่าวะ
เราเห็นมันเป็นประจำเดือนที่เข้าใจไว้อะ
โจ้เห็นตัวน้อยๆงั้นน่ะแต่ไม่ให้จังน่ะ
เห็นวะ
เออมีไอ้ตัวน้อยๆงั้นไปให้ที่ให้เลย
แล้วก็เฮ็ดจังไดอีกเนี่ยล้างอันนี้แล้ววะ
ฮะ
ล้างอันนี้แล้วเฮ็ดจังไดอีก
ล้างแล้วก็โกนนวด
บ่เนี่ยเอาน้ำล้าง
ก็เอาข้าวดิ
เอาก็ล้างให้สะอาดเนาะ ยายเก็บเอง
โอ้ย
เฮ้ยน่ะร่างไทยอัน เป็ด
ต้องตกทำลำบากแบบนี้แล้ว
นะครับร่างไทยเฟสนะ
ครั้งหน้าจะแพ้อีกไหมครับ
ข้างหน้าต้องเอาจริงแล้วครับ
เอาจริงเลยล่ะครับ ต่อให้ก่อน
ครั้งหน้าไม่ต้องมองเพจอะไรนะครับน้องก้อง
วางวางแผนอย่างเดียวโตไปนั่งนี่
กินให้มันสะดวกกันนะ
แมงแคบคางหมดอ่ะแต่พอยทึกคาง
ไม่ได้เนี่ย
ไหนเอาวางไว้นั่นน่ะ เออไอ้เก็บเอง
นั่งน้อยเดียวก็กินได้สบายแล้ว
แมงต้องกัดตรง
ซ้อมปั่นไออ่ะเอา ไอ้นางตีปั่น
บอกแล้วไปซ่อนอยู่ในกระบวยแกมแมว เพราะว่าปนแล้วดิ
ไอ้แม่งกินโคตรทรมานอ่ะไอ้กินโคตรทรมาน
อันนี้ก็พูด
ช้อนตักกินเลยก้อนยอ
ขายแล้วนะ ไม่โกนคิ้วอ่ะ
ไอ้กล้องเป็นยังไงครับไอ้กล้อง
สบายมาก
ครั้งหน้ากินอะไรดีนะ
รถไป
เอาไปเป็นผู้บ่าวไดเดอร์ครับล้างถ้วยเป็นน้
รถสีเขียวแท้นะรถบุรี
ำกินมาม่าใส่กะปิ
เสียเบิ่ง
อันนี้มันเย็น
เองเอาไปเก็บให้หน่อยนะ กล้องล้างแล้ว
ล้างมือเยี่ยมหรอก
ตอนปัก
ก็ล้างให้สะอาดสิคะ แพ้แล้วนานา
ไอ้เป็นนางกินอยู่สมมุติไอ้แมงมีแต่ให้
เสร็จแล้วครับบทลงโทษวันนี้
ยังยังไม่หมด
มีอะไรครับ
เดี๋ยวอีกบทลงโทษอีกหนึ่งอย่างนะครับโกนหนวดนะครับ มีหนวดหรือเปล่าเนี่ยครับ
ไม่มีครับ
มีอยู่หน่อยนึง
กนเครื่องเดียวได้ไหม ใคร
ที่เราจะมา
เครื่องเดียวเครื่องเดียว
นี่นะครับ before
เกินคิว
บทลงโทษอีกหนึ่งอย่างนะครับ เอาเมมเมมเมมปาก
คน โอ้เสียงอ่ะ กูบอกออกอะเอาบอกออกเลย
เอ้ยใส่ขึ้นได้ไหมใส่ขึ้น
เออเออเออตัดตัดทางขวางเออ
เออ
น่ารักจังวะ
มันบาดปากเนี่ย
มาเลย
น่ารักแอลวะ
เมมก่อนเมมลงนี่
เฮ้ยน่ารักกว่าโอ้
กันคิ้วน้ำกันคิ้ว
ย
กันคิ้วกันคิ้ว
กันคิ้วกันคิ้ว
เป็นคิ้ว
สองขีดสองขีด กันคิ้วสองขีดเหรอ
ของคิดนะ
มันเลี้ยวอย่างเงี้ยมันบาดปากเนี่ย โอ้เกียงตอกเลย
เอาหมดแล้ว แต่สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยดีไหมความรู้สึกอยากเอาคืนไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อยากเอาคืนมากเลยครับ ข้างหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน
กิโลอยู่ข้างล่างนะครับ
เดี๋ยว นี่ครับเราใช้กล้องครับ
เฮ้ยโบไดอ่ะ
เอาปิดคลิปนะครับปิดคลิปนะครับ
เอาเดี๋ยวฟ้าไม่เอา
เอาสำหรับวันนี้ครับผมก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก็พอครับผม
ครับติดตามครับ
ทีมงาน Malai Jong ขอลาไปก่อนนะครับติดตามช่อง
ฝากขอ
Malai Jong หน่อยนะครับ ช่วยกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับผม
ครับผม
วันนี้ขอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม
สวมหน้าคนแพ้ครับ
ดูหน้าคนแพ้ครับ ขับรถดิ ขับรถดิ
อย่างบอ